สวัสดีจ้า มื้อนี้แตนมีเมนูยำเห็ดรวมมาจ้า อ่า มื้อนี้แตนจะใช้เห็ด เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดชิเมจิทั้งสองสีเนาะจ้ะ สีขาวกับสีน้ำตาลเนาะ ก็จะมีพริกสับ มีหอมหัวใหญ่ มีมะนาว มีมะเขือเทศ แล้วก็ อ่า มีผักเนาะจ้ะ ผักตั้งโกกับต้นหอมเนาะ แล้วก็จะมีหมูสับ หมูสับนี่เดี๋ยวแตนจะเอาไปรวนเนาะจ้ะ ไปรวนเนาะ เราก็มาเริ่มปรุงเลยเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกก็แตนก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาก็สามช้อนเนาะ ใส่สามช้อนก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแตนก็ใส่สองช้อน เดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวเราจั่งชิมจั่งปรุงทีหลังเนาะจ้ะว่ามันขาดมันเหลืออิหยังแหน่เนาะ จ้ะ ใส่น้ำตาลไปสองช้อนเลย แล้วแตนก็จะใส่พริกสับเนาะจ้ะ หรือว่าเราจะเอาไปตำก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะ อันนี้แตนสับเอาเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ สับเอา ความเผ็ดนี่ก็ตามใจมักเลยจ้า บีบบักนาวลงไปจ้า คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้า น้ำตาลละลายดีแล้ว แตนจะใส่หมูสับลงไปเลยจ้า ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า เห็ดนี่แตนก็เอาไปต้มเลยเด้อจ้า ต้มแป๊บเดียวเนาะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเห็ดลงไป เอาประมาณสักครึ่ง ครึ่งนาทีแล้วกันเนาะ คือว่าเห็ดเรามันจะได้บ่ต้องแบบบ่เละเนาะจ้ะเนาะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า